มาครับวันนี้เราอยู่กับแพทริกเวล่า ที โอ ที วาย ครับแล้วผมก็ได้ทำการอัพเลเวลการฝึกของแพทริกเวล่าตัวนี้ไปที่ ยี่สิบห้า นะครับทำให้ฝีเท้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การยิง หนึ่งร้อยสี่ การส่งบอล หนึ่งร้อยสี่สิบสาม การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบหก การตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสิบหก นะครับและด้วยรูปร่างที่ดีนะครับมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนพร้อมกับมีสภาพร่างกายดีและการตั้งรับที่ดีเนี่ยแต่ว่ามีท่าสกิลสามดาวทำให้ผมวางตำแหน่งของแพทริกเวล่าตัวนี้ไว้เป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับในทีมนะครับ ผมจึงได้ไปอัพค่าพลังการส่งบอลเนี่ยสามถ้าจะอัพโรมมิ่งเนี่ยแต่จะวิ่งไปทั่วนะครับและจะมั่วตำแหน่งไปนะครับส่วนอัพกล้ามเนี่ยที่ผมไม่อัพก็เพราะว่าค่าพลังงานที่ให้มาเป็นห้าดาวอยู่แล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเนี่ยผมไปอัพเป็นกองกลางตัวทำเกมในแนวลึกในทีมของผมนะครับคุณสมบัติที่ให้มาของตัวแพทริกเวล่าตัวนี้ก็จะมีเน้น tackle นะครับกับมีลูกโหม่งทรงพลังแพทริกเวล่าตัวนี้จะช่วยแบกทีมผมได้ขนาดไหนไปลุย rank กันเลยดีกว่าครับ
About the weather.
ยินดีต้อนรับแพทริกเวล่าเข้าสู่ทีมนะครับใน
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action.
ตำแหน่งกลางรับกับแผน สี่สามสาม
Winding occasion.
Holding
How do you see it panning out, Stuart?
มาตาที่หนึ่ง
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before ability.
โรนัล โดเริ่มเคลียร์แล้ว ครับ มาที่วีดิต ครับมา ที่โรนัลโดโรนัลโด
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
เลี้ยงล็อกม้วนกลับมาที่เวล่าเวล่าเปิดมาที่เซียเซเว่
Vieira.
นมาที่ซีดานซีดานมาที่กินวูดกินวูดสับขาหลอกกระชากไปริมเส้นแล้วเปิดไปติดกองหลังสกัดไว้ได้
Zinedine Zidane. Greenwood. Big chance! Danger averted.
นี่ลูกอยู่ที่ อ้าวไหล มาอองลีวิ่งแสงเฟอร์ดินานด์
And in with a real chance. Surely.
แต่ดอนนารุ มมาออกมาเซฟ
Brilliant save.
เปิดปุ่มเข้ามาไม่ รอดอยู่ดีครับมิลิเตาโค
And a goal! Thuram. Patrick Vieira.
เวล่าจ่ายคือไปซีดานตูเล่เวล่า
Zinedine Zidane. Vieira.
มาที่
Well, passing moves like this will keep confidence levels up.
กินวูดกินวูด ไปที่โรนัล โดมา
And they keep the ball moving.
ที่เวล่าเวล่ามาที่ กินวูด
Not getting anxious when they have the ball.
กินวูดม้วนวนกลับมาแล้วก็จ่ายมาที่ซี ดานซีดานไปที่ตูเล่ตูเล่เอ้าจ่ายไป
Zinedine Zidane. Toure.
ติดปตี
Well, high quality defending.
ติดที่ตูเล่อยู่ตูเล่ไหลมาที่เซียเซเว่นเปิดมาที่เวล่าชิปข้ามมาที่เซียเซเว่นซัดเข้าไปหนึ่งหนึ่งครับ
Vieira. Goal! To square the game!
มาหนึ่ง
Into the seats now.
ประตูต่อหนึ่งไปแล้วเวียร่าได้บอล
With Thuram.
เวียร่าเปิดยาวมาที่เซียเซเว่นเซียเซเว่นตอกส้นหนีโรเบโตคาร์ลอเบโตมา
Here's Ronaldo.
แล้วก็ไปสุดริมเส้นหลังม้วนกลับมาล็อกมาอีกทีหนึ่งเปิดเข้ามากองหลังเอาเปิดตีมงคืนดอนนารุ
Excellent assessment of the situation at the back.
มาไป ตรงนี้ตูเล่ สกัดได้ซีดานเวล่าเวล่าเปิดยาวมาเซียเซเว่นอีกครั้งเซียเซเว่นทำยังไงครับไหลมาที่โรนัลโดโรนัลโดมาที่ซีดานซีดาน
Clears it away. Ronaldo. Zidane.
จ่ายทะลุช่อง มาไม่ถึงกรีนวูด
Really vital interception.
แอตลิโคบังทางไว้ครับอ้าวแล้วแอตลิโคแย่งมาจากฟานบาเทนจ่ายไปที่เวลาเวลาเปิดยาวไปที่กินวูดกินวูดคืนมาที่
Vieira. Mason Greenwood.
ตุลาม
Now with Thuram.
ตุลามไหลกลับไปที่กินวูดกินวูดล็อกแล้วก็จ่ายมาที่
Greenwood. Zinedine Zidane.
ซีดานซีดานไหลมาที่ตุลามโดนสกัดไปได้
Eder Militao.
ลูกนี้ไป อยู่ที่เลอาเลอา
Rafael Leao.
มาที่ตูเล่ไหลมาอองลีอองลีขยับหลอกแล้วก็หลอก
Moving the ball forward with purpose.
หลบ กองหลังมาได้ซัดก็ไปสองหนึ่งครับโอ้โห
Is it going to be? Is to put them in front again.
โดนนำไปแล้ว ครับ
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one.
มา เริ่มเคลียร์กันใหม่ มาที่ตูเล่ไปที่โคโคมากลับมาที่ตูเล่
Toure.
เวล่าเวล่าให้
And into the last fifteen minutes of action.
มาที่โรนัลโดครับซีดาน จ่ายมาที่โรนัลโดแต่ไปติดครับคอมปานีส่งไปซัมบอตต้า
And intercepting Emmanuel Petit.
ซัมบอตต้าม้วนมาที่ดอนนารุมม่าดอนนารุมม่ามาที่มิลิเตา
And with Donnarumma, Eder Militao.
มิลิเตาเอา เอา
Trying to hang on to the ball near the corner flag, maybe a bit too early for that.
เอา เจอพี่นวงเข้าแล้ว ครับ
Well, nearing full time, and here's the question, are they going to come up just that little bit short?
พี่นวงนวง ตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบเลยล่ะครับพี่นวงครึ่งบอลอยู่ข้าง หลังไม่ไปไหนแล้วครับ
Stuart, your thoughts?
พี่
Well, it's been close, but I'm not sure they deserve anything from this game.
มาเล่นเอา สนุกแล้วครับพี่โอ
They've just not created enough clear-cut chances.
้พี่เล่นขนาดนี้เลยครับพี่
There's still time, though. They just need to get the ball into the danger area.
แรงมึงจะเริ่มวันนี้เองครับ
Not a huge chunk of added time, one minute.
โอ้โห ปล่อยให้พี่เขาชนะไปเลยดี
And there goes the final whistle.
กว่าครับได้อย่างนี้ ครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสอง
It's gone the wrong way as far as the home, the home fans are concerned.
ขอบคุณพี่ หน่วงที่มาร่วมสร้างความบันเทิงแล้วนะ ครับ
Well, Derek, not quite good.
Potential to bring genuine excitement.
มาต่อกันที่ตาที่สอง ครับ
Stuart, what are you expecting?
Well, thanks, Derek.
ตาที่สองฝ่ายตรง
The best coach I played under would always tell us before kick-off,
ข้ามเริ่มเคลียร์ ครับมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่ สับ หลอกมาแล้วก็ไหล
earn the right to play. If you can win your individual battles,
มาที่เซิร์ก ซีอ้าวเซิร์กซีตอกโซ่แต่ติดปรินานไปที่ตุลามตุลามมาที่ซีดาน
outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
เวีย ล่าตูเล่ มาที่เซียเซเว่นยกข้ามมาที่โรนัลโดโรนัลโด
Ronaldo.
จ่ายไปที่ดานยกข้ามมาที่เซียเซเว่นแล้วก็ซัดไปหนึ่งประตูต่อ
Now Zidane. Real chance. And a goal!
ศูนย์ครับอย่างรวดเร็ว
one nil, and what a fast start they've made to this game.
โอดิเซ่ได้บอลครับโอดิเซ่จ่ายมาที่วิ ดิต
Very alert defending to cut off the supply.
วิดิต ส่งไปที่เฟอร์ดินานด์ตูลามมาที่ซีดาน ซีดานไปที่กินวูดครับกินวูดกระชากไปริมเส้นแล้วม้วนกลับมาคือมาที่ซี
Greenwood.
ดานกินวูดอ้าวกินวูดปั๊มบอลไว้แต่ยังได้อยู่ไหลไปที่
Zinedine Zidane.
ซีดาน
Passing it accurately. They do pass the ball with authority.
มาที่โรนัล โดคืนไปที่ซีดานซีดานโดน ชนแล้ว
They'll be breathing a sigh of relief.
ซีดานไปปั๊มบอลกลับมา ได้ไหลมาที่โรนัลโดโรนัลโด
Ball one. Ronaldo, opportunity here.
ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงาม
To really bolster things for them.
ครับนำสองศูนย์
Two in front.
With real purpose here.
ครับ คอมบานีดักบอลได้ครับไปที่มุลเลอร์แต่เฟอร์ดินานด์คือมาที่ดอนนารุมาดอนนารุมาแจกโชคให้วินนี่ครับวินนี่เข้าไปซัดง่ายๆเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
Well, didn't go to plan in the end. Now he's through here. Toure, Cristiano Ronaldo.
เอาละครับโรนัลโดมา ที่ซีดานซีดานไหลขึ้นมาโรนัลโดโรนัลโดมาที่
Now Zidane. Ronaldo.
ซี อาร์เซเว่น
Is this the moment?
แล้วก็ปั่น ด้วยขวาครับเซฟไว้ได้ครับลูกนี้
And he's outdone himself. Wonderful.
เปิดปุ่มเข้ามา นี่
Vinicius Junior.
ซิวสกัดออกมาแล้วก็มา เข้าทางตอนนี้อยู่ที่ตุลาม
The pass not finding its target.
ตุ ลามม้วนแล้วก็เปิดไป
And the pass might be tailor-made for Ronaldo.
ที่เสียเซเว่นอีกทีครับไหลคืนมาที่ตูเล่เอาตูเล่โดน ชนยังได้บอลอยู่ยังไงครับกินวูดกินวูดจ่ายไปที่ตูเล่ตูเล่ไหลไปที่วีลาวีลาไหลมาที่
And support available. Vieira. Genuine chance.
ซีดาน ซัดเข้าไปครับ
And there it is! A two-goal cushion now.
เป็น สามประตู
And they just need to keep...
ต่อหนึ่งครับ
Well, the action continues, and no shortage of goals. three one as things stand.
เอา โรนัลโดสกัดได้แต่ ยังปั๊มบอลได้อยู่เอามุลเลอร์สับหลอกมาแล้วก็ซัดไปสามสองโอ้ยิงกันไวจริง
Gerd Müller. Chances on. The ball to Toure. Well, he stopped them in their tracks.
ซาบีตัดบอลได้ครับไปที่วินนี่วินนี่ล็อกหลบหลอกมามุลเลอร์ หมุนหนึ่งที
Juventus on the front foot, but they've got this could square the game.
แล้ว ก็เอาสับขาลอยหนึ่งที
Oh, dealt with by the goalkeeper.
ดอนนารุม่าเซฟ
This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
เตะ มุมเข้ามาครับลูกนี้เอาเอาโกขึ้นมาด้วยล่ะครับเนี่ย
Not too fussy in clearing his lines.
โอ้โหเอาโรนัลโดได้ครับจ่ายคืนมาที่ซีดานซีดาน
Well, you've got to savour such moments. Zidane.
ยิงเลยครับไม่มีผู้รักษาประตูครับ
And he finds the net. He could hardly miss.
นำไปสี่ประตูต่อสองครับเขากดโกออกมาเล่นลูกเตะมุมยังไงครับใครรู้ช่วยบอกผม ทีครับในคอมเมนต์
And so the final whistle here.
จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย
The visitors come out.
ครับ
What are you expecting to see?
ตาที่สามกับ
Well, Derek, we're looking forward to this game.
แพทริกเวล่า ครับเริ่มเคลียร์
You can't help but notice.
That good piece of defending.
แล้ว บอลอยู่ที่อองรีอองรีม้วนแล้วก็ไหลมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลี้ยงเลาะริมเส้นไหมครับ
Mbappe. Mbappe.
เวลาวิ่งประคองไปอยู่แล้วเวียร่าเข้ามาเวียร่าจิ้มได้ครับออกหลังไปแต่มุมลูกนี้ตูเล่มง ออกมาเข้า
Well, still an issue here.
ทางกองหน้าแต่เวียร่ายังสกัดไม่ได้บอลอยู่ที่ โรนัลโดซีอาร์เซเว่นครับ
It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
เปิดไปที่ กรีนวูดกรีนวูดลากไปแล้วกรี นวูดไหลมาที่
Oh, he's through here.
ซี อาร์ เซเว่น อีกครั้งหนึ่งสลับขาหลอกแล้ว ก็ซัดไปติด
It's opened up for him.
ประตู เวียร่าได้แต่
Can they keep it out?
ยังส่งไปติดกองหลังครับ
The threat was there, but no problem. Yaya Toure.
ตูเล่มาที่เวล่า
Vieira.
เวลาเปิดยาวมาที่กรีนวูดกรีนวูดคือมา
Greenwood.
ที่ซีดานซีดานแรงช่องมาที่กรีน
Now Zidane.
วูดอีกครั้งแล้ว
Mason Greenwood.
กรีนวูดก็ล็อกกลับมาเอาจานเอาเอาไม่ฟาวเนี่ยเอาโอ้ยอองลีครับ
Can he put it away? Henry.
ได้บอลเลาะริมเส้นไปแล้วก็ เอ้าเฟอร์ดินานด์ดักไว้ได้ครับ
Zinedine Zidane.
ซีดานส่งมาที่กรีนวูดใหม่กรีนวูดไปที่โร
Mason Greenwood.
นัลโดโรนัลโดสับขาหนึ่งทีแล้วก็จ่ายมาที่
Ronaldo on the ball.
ตูเล่ตูเล่เปิดมาที่เทีย
And on to Toure. That's an interesting ball in the general direction of Ronaldo.
เทเว่นครับจ่ายเร็วมาที่โรนัลโดโรนัลโดซัดเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Can they forge ahead? And a goal! one nil it is!
จับบอลแรกสวยงามมากเลยครับ
They've been pushing for...
ซีดานครับซี ดานมาที่เวียร่า
Patrick Vieira.
เวียร่าไปที่ตูเล่ตูเล่ไหลไปที่โคล
And on to Toure. Cole.
โค
Plenty of options.
หวนกลับมาเอาโดนแย่งไม่ได้ครับติดที่โคใหม่ที่หนึ่ง
Well, nicely cut out.
ตูเล่
Now what can they do with the ball?
ไหลมาที่ซีดานซีดานมาที่
Ronaldo could be!
เซียเซเว่น
And a penalty awarded.
เอาโรนัลโดครับแล้วโรนัลโด โดนสกัด
Spot kick coming up.
ล้มไปในเขตโทษ เซียเซเว่นลุกมายิง ครับเข้าไปมุมซ้ายครับ
To it, it might be. Taking aim from the spot and finding the target.
สองประตูต่อศูนย์
two nil now and back underway.
นะครับเริ่มกันใหม่ ซีดานจ่าย มาที่เวล่าครับเวล่า
Patrick Vieira.
ไหลไปที่อองลีอองลีเลี้ยงเอา
Thierry Henry. Andreao's creative tendon.
ทะลุมาเลยครับแล้วก็ดัดโดนดักได้
Henry!
โดยวิดิตครับ
And it will be goalkeeper's ball.
มีตอกส้นไปครับ
Well, he's certainly not alone.
ก็สับขาหลอกมาเวล่าดักได้
And the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
ไหลมาที่ กรีนวูดกรีนวูดจ่ายไปที่ตูเล่ตูเล่ตอกส้นหนีไปริมเส้น
Toure.
แล้วครับแล้วก็
And so the final whistle here.
หมดเวลาการแข่งขันครับ
The visitors come out on Toure.
หลังจากที่ได้ทดลองเล่นมา สามตาแล้วเดี๋ยวเรา
Well, Derek, they've dominated most aspects of the game, particularly.
ลองไปสรุปกันหน่อยดี กว่าครับ โอเคครับแพทริกเวล่ากับตำแหน่งกลางรับตัวนี้เป็นตัวที่ยืนปักหลักดักคู่แข่งอยู่หน้าแผงกองหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ เอ ไอ ในเกมรับนี่ถือว่าเยี่ยมเลยครับการตั้งรับเนี่ยให้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ แบ่งเป็นค่าการประกบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ tackle แบบยืนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า tackle สไลด์เนี่ยหนึ่งร้อยสามนะครับและการรับรู้หนึ่งร้อยสี่สิบหกรวมทั้งพลังแฝงที่เป็น tackle อีกครับทำให้ ในเกมรับเนี่ยแพทริกเวล่าสามารถเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนสภาพร่างกายที่ให้มาเนี่ยครับนอกจากร่างกายสูงใหญ่แล้วยังให้ความแข็งแรงมาหนึ่งร้อยสามสิบดังนั้นตัวแพทริกเวล่าตัวนี้ครับสามารถเบียดชนกับคู่แข่งได้ทุกตัวใน rank อย่างสบายเลยนะครับแถมเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่ไม่ช้าด้วยนะครับมีความว่องไวสูงถึงหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับกลับตัวได้ไวและมีการเร่งความเร็วก็คือตัว speed ต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่กับมี speed ปลายที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัว top top ของกองกลางในบรรดานักเตะที่เรามีเลยนะครับส่วนในเกมรุกเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับสามารถเติมขึ้นไปเพื่อจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้บ่อยนะครับโดยมีค่าการส่งบอลเนี่ยส่งไกลอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับส่งไกลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่และมี vision อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามแถมยังบวกค่าพลังเพิ่มจากค่า skill ที่ผมอัพเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้ในคลิปเนี่ยเราเห็นว่าเวียร่ามีการจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้หลายลูกเลยนะครับแล้วสำหรับใครที่ชอบกองกลางตัวรับในสไตล์นี้ก็ลองหาจัดมาเล่นและมาแชร์กันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับแพ็ก สามพัน ประจำวันไปครับ สามพันหนึ่ง สามพันสอง สามพันสาม นอร์เวย์ ซี เอ็ม อาร์เซนอลโอเดการ์ด ร้อยหนึ่งเองเหรอ?